กันแดด REEF SAFE เป็นมิตรกับปะการังจริงไหม จะห่วงโลกหรือว่ากลัวมะเร็งผิวหนังก่อนดี เที่ยวยังไงให้ผิวก็ดีปะการังก็ยังสวยวันนี้รักมีคำตอบมาให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับรักเภสัชรัก ruk skin นะคะ ต้อนรับเดือนแห่งกันแดด American Academy Dermatology เขากำหนดว่าให้ทุกเดือน 7 เป็นเดือนแห่ง UV หรือว่า UV Awareness Month สร้างความตระหนักว่าเอ้ย UV เป็นเรื่องที่อันตรายนะก่อมะเร็งผิวหนังได้ ควรที่จะต้องทากันแดดกัน อันนี้คือสิ่งที่ AAD อยากจะให้เรามีความรู้หรือว่ารู้สึกกันแบบนี้ในเดือนนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ AAD อ่ะเขาไม่ได้ประกาศแค่เดือนของการตระหนักรู้เรื่อง UV นะ แต่ว่าทุกเดือน 5 ของทุกปีเนี่ยก็เป็นเดือนแห่งมะเร็งผิวหนังด้วย อาจจะบอกว่ากันแดดเป็นเรื่องที่ทาง AAD อ่ะจริงจังที่สุดแล้วนะในบรรดาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับผิวแล้วก็สกินแคร์ทั้งหมด ก่อนหน้านี้ก็มีพูดถึงไปในหลาย ๆ คลิปมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเจาะลึกดราม่ากันแดด influ ไม่ตรงปก 40 เรื่องความเชื่อกันแดดแบบผิดๆที่ทุกคนควรจะต้องรู้แล้วก็ปรับนะคะ ถ้าใช้กันแดดแบบผิดๆอยู่ ซึ่งมีถึง 2 EP ด้วยกัน แล้วก็มีคลิปสอนทากันแดด 2 ข้อนิ้วคลิปที่พูดถึงกันแดดตัวเอามาทาหน้าได้ไหมด้วย ซึ่งถ้าใครสนใจแล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ description box นะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกันแดด REEF SAFE หรือว่ากันแดดที่เป็นมิตรกับปะการัง เอาตรงในฐานะที่ณตอนนี้คงไม่มีกระแสอะไรที่จะแรงเท่ากับทรายสกอตอีกแล้ว แล้วก็เป็น FC คุณทรายท่านหนึ่ง แล้วก็เห็นว่าสิ่งที่เขาทำหรือว่าสิ่งที่เขาเรียกร้องออกต่อการรักทะเลอะไรต่างๆอ่ะมันเป็นอะไรที่มันดีจริงๆ แล้วก็คิดว่าประเด็นเนี้ยสำหรับเดือนแห่งการกันแดดเป็นอะไรที่น่าจะเอามาพูดเป็นประเด็นแรกเนาะเพราะว่าเรื่องมันกำลังฮอตเลยตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักทรายสกอตแล้วก็ความรักทะเลของคุณพี่เขานะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็ช่องของรักมีระบบ Super Thanks แล้วสามารถ support ผู้หญิงคนนี้นะคะ ให้ research ข้อมูลเป๊ะๆปังๆ มาให้ทุกคนฟังได้นะคะ เรื่องของกันแดด REEF SAFE เนี่ยหรือว่ากันแดดที่เป็นมิตรกับปะการังเนี่ยความจริงแล้วว่าจุดเริ่มต้นน่ะมันเริ่มต้นที่ต่างประเทศ โดยเฉพาะที่อเมริกานะคะ หรือว่า USA ของเราเนี่ยแหละ อเมริกาเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเขาเป็นประเทศที่มีความซีเรียสกับการทากันแดดแบบสุดๆ เพราะว่าประเทศเขามีอากาศร้อนแห้งทำให้มีคนเป็นมะเร็งผิวหนังเยอะ ซึ่งเคสที่ดังที่สุดที่ทุกคนรู้จักกันว่าเขาเป็นมะเร็งผิวหนังเป็นดาราฮอลลีวูดด้วยก็คือฮิวจ์แจ็คแมนที่เขาออกมาทำแคมเปญด้วยตัวเองเลยว่าเอ้ยทุกคนอ่ะควรจะต้องระมัดระวังกับการใช้ชีวิต ควรจะต้องทากันแดด การที่ไม่ทากันแดดอาจจะทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังแบบที่เขาเป็นก็ได้ เพราะฉะนั้นฮิวจ์แจ็คแมนเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่สุดในเรื่องของการรณรงค์การทากันแดดเพื่อป้องกันการเป็นมะเร็งผิวหนังนะ นอกจากฮิวจ์แจ็คแมนก็มีดาราฮอลลีวูดอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง skin cancer หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับระบบผิวหนังที่มาจากแดด เช่นเมลานีกริฟฟิธอีแวนแมกริโก คลอคาเดเชียน ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมอากาศที่ร้อนแห้งถึงทำให้เป็นมะเร็งง่าย ต้องออกตัวก่อนนะ ประเทศไทยอากาศร้อนมาก แต่ประเทศไทยโชคดีมากที่มีอากาศร้อนชื้น เพราะว่าความร้อนเวลาที่มันเผาอะไรก็ตาม มันจะเผาไล่จากสิ่งที่มีจุดเดือดต่ำไปหาสิ่งที่มีจุดเดือดสูงเสมอ ซึ่งถ้าเราตีเป็นองค์ประกอบง่ายๆภายในผิวนะ มันจะมีอยู่ 3 อย่างก็คือมีน้ำพวกน้ำมันกรดไขมันในผิว แล้วก็มีตัวเนื้อหนังที่เป็นผิวหนังของเรา ถามว่า 3 อย่างเนี้ยอะไรที่ถูกเผาได้ง่ายจากแดดที่สุด สิ่งนั้นก็คือน้ำซึ่งอากาศมันมีความชื้นสูง น้ำในอากาศสูง ผิวเรามีน้ำในผิวที่ปริมาณต่ำกว่า เวลาที่มันจะระเหยออกไปให้อากาศอ่ะมันก็เป็นไปได้ยากถูกไหมเพราะว่าอะไรก็ตามมันก็มักจะไหลจากแบบสูงมาหาต่ำเสมอเนาะด้วยสภาพอากาศแบบนี้แล้วก็ด้วยเงื่อนไขของการระเหยแบบนี้ก็เลยทำให้เมื่อเราอยู่ในประเทศไทย น้ำในผิวพอมันระเหยออกยาก เวลาที่เราร้อนเราก็จะรู้สึกว่าตัวของเรามันเหนียวเหนียวเมือกเมือกตลอดเวลา เพราะว่าน้ำอ่ะมันไม่ยอมออกไปหาอากาศสักทีไงออกไปไหนไม่ได้เหงื่อออกมันก็คาอยู่ที่ผิวอยู่นั่นแหละในขณะที่ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยที่มีอากาศร้อนและแห้งนะย้ำว่าร้อนและแห้งทำให้ตัวน้ำในผิวของเราไหลออกไปนอกอากาศได้เยอะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ผิวก็จะแห้งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วทำให้ภายในผิวของเราอ่ะมันเหลือของที่ทำให้แดดเผาอ่ะได้แค่2อย่างก็คือน้ำมันและผิวหรือว่าเนื้อหนังของเรานั่นเอง ถ้าเทียบกันระหว่างน้ำมันกับเนื้อหนังของเราแดดเผาเนื้อหนังของเราได้ง่ายกว่าอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะทำให้แดดมันปิ้งเราได้ แล้วผิวของเราอ่ะขาดน้ำอักเสบแดงหมองคล้ำ burn เป็นฝ้าเป็นกระถ้าอย่างแย่ที่สุดก็อาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังตามมาได้นะคะ ด้วยความที่ประเทศเขาอ่ะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของกันแดดเยอะมากๆนะเพราะฉะนั้นอเมริกาจะเป็นประเทศหนึ่งที่มี culture ที่แปลกแต่ดีนะเขาจะมองว่าใครก็ตามที่ทากันแดดถือว่าเป็นคนที่มีการศึกษาหรือว่าเป็นคนที่ educate เราจะเห็นว่ามี culture เกี่ยวกับเรื่องของการทากันแดดที่ถูกพูดออกมาผ่านหนังอะค่อนข้างเยอะมากๆเลยตัวอย่างเช่น Free Guy หรือว่า Red Panda ที่ตัวเอกพูดถึงเรื่องแบบเขาเป็นคนผิวดีนะเพราะว่าเขามีการทากันแดดอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนส่วนใหญ่อะเข้าใจว่าการทากันแดดอะถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมากๆ feel เหมือนยาสามัญประจำบ้านของชาติเขาอะเขาก็เลยจะควบคุมกันแดดเป็นพิเศษมากๆเพราะฉะนั้นกันแดดที่อเมริกาไม่ได้นับเป็นกฎหมายเครื่องสำอางนะแต่ว่าจะนับเป็นกึ่งกึ่งกฎหมายยาอยู่ตรงกลางระหว่างเครื่องสำอางกับยาเขาเรียกว่า OTC หรือว่า Over the Counter กันแดดจะเป็นสิ่งที่มีขายในร้านยา มีกฎหมายที่เข้มข้นกว่าเครื่องสำอางอาจจะไม่ถึงขั้นยา แต่ว่าการควบคุมถือว่าเข้มข้นติด top three ของโลกเลยนะอเมริกากับของญี่ปุ่นเนี่ยแหละที่มีลักษณะของกฎหมายเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ทีนี้เข้าใจบริบทหรือว่า background ของกันแดดในอเมริกาแล้วเนาะ summer ทุกคนก็จะแบบว่านี้ทะเลเนาะก็ต้องไป on the beach แล้วมันมีการใช้กันแดดที่ทะเลเยอะแบบสุดๆ เยอะแบบผิดปกติทำให้ประเด็นเรื่องของกันแดดแล้วก็ปะการังเริ่มเกิดครั้งแรกที่ฮาวาย ซึ่งคนที่เห็นปัญหาเนี่ยครั้งแรกคือฮาวายเลย ช่วงปี 2008 ถึงปี 2010 นักพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมคนหนึ่ง ดร.เครกดาว ecotoxicologist หรือว่านักพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม เขาก็เจอว่า เฮ้ย นี่ว่าแปลกๆนะ รู้สึกว่าช่วงเนี้ยปะการังมันตายเยอะแบบผิดหูผิดตาไปนิดนึงนะ he ก็เลยลงไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ซึ่งพอไปสืบแล้วก็ไปเช็คดูชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกแหละว่าทุกครั้งที่นักท่องเที่ยวอ่ะขึ้นจากทะเลอ่ะเขาจะเห็นว่ามันมีคราบขาวๆอ่ะอยู่บนผิวน้ำอยู่ตลอดเลย พอเขาได้ยินแบบเนี้ย เอ๊ะ กันแดดกับการตายของปะการังมีความสัมพันธ์กันมันจะเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าว่าหรือว่ากันแดดมันจะเป็นยาพิษของปะการังหรือเปล่า ตอนนั้นน่ะดร.เครกอ่ะศึกษาไว้แบบนี้ แต่มันดันไปลิงก์กับงานวิจัยหนึ่งของคุณโรเบโต ดานโนวาโรวิจัยบอกว่ากันแดดแค่ปริมาณแบบนิดเดียวอ่ะนิดเดียวไม่ได้ต้องเยอะอะไรเลยนะ สามารถทำให้ปะการังอ่ะตายเรียบขาวจั๊วได้ เขาเรียกงานวิจัยที่ทดสอบอะไรแบบนี้ว่า toxicity test นะ หรือว่าการทดสอบความเป็นพิษ วิธีการ test ไปเอาปะการังจากหลาย ๆ ที่มาเลย แล้วก็ไปซื้อกันแดดมาหลาย ๆ แบรนด์ เสร็จปุ๊บเขาก็เอาปะการังอะมาใส่ในแท้ง แล้วก็หยอดกันแดดลงไป เพื่อลอง test ดูว่ามันจะทำให้เกิดพิษกับปะการังจริงไหม ซึ่งผลมันออกมา ดร.โรเบโตก็พบว่า 18-48 ชั่วโมงแรกหลังจากที่หยอดกันแดดลงไปในแท้งที่มีปะการัง ปะการังอ่ะมันจะเริ่มหนีตาย เริ่มป้องกันตัวเองด้วยการพ่นเมือกอะไรบางอย่างออกมา เมือกเนี้ยมันสามารถกันพิษได้ แต่ว่ามันดันไปฆ่าสาหร่ายตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในปะการังชื่อซูแซนเทลลี่ เดี๋ยวเราจะเรียกสาหร่ายตัวนี้ว่ายายน้องซูแซนนะยายซูแซนกับปะการังมีความสัมพันธ์กันแบบ mutual friend พึ่งพาอาศัยกันแบบขาดกันไม่ได้ ถ้าขาดกันไปตัวเย่กันไปข้างหนึ่ง ถ้าจะอธิบายให้มันชัดๆปะการังทำตัวเองเป็นเหมือนคอนโดให้ยายซูแซนอยู่ ส่วนยายซูแซนชีก็เสิร์ฟอาหาร ชีก็คอยแต่งสีคอนโดให้กับปะการัง เพราะฉะนั้น win-win กันทั้งสองฝ่าย แต่ทีนี้ปะการังโดนพิษจากกันแดด toxic ใส่ตัวปะการังก็ต้องพ่นเมือกออกมารอบคอนโดรอบตัวของตัวเอง เพื่อที่จะป้องกันพิษจากกันแดด ปัญหาคือใยสาหร่ายซูแซน พอมันโดนเมือกมันดันสังเคราะห์แสงไม่ได้ พอมันสังเคราะห์แสงไม่ได้ ก็เลยทำให้น้องอ่ะขาดอาหารไปเอง แล้วก็ตุยเย่ไปเอง ซึ่งพอคน feed อาหารตายปะการังขาดอาหารขาดความสดใสสีสันจากที่มันสดๆอ่ะมันจะค่อยๆจืดลงจืดลงจืดลงไปเรื่อยๆ จนมันซีดแล้วก็ขาวจั๊วะแล้วก็ตายในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไป 96 ชั่วโมง นี่มันก็คือการทดลองแรกการวิจัยแรกที่ทำให้โลกรู้ว่ากันแดดสามารถก่อพิษกับปะการัง แล้วทำให้เกิดปะการังฟอกขาวหรือว่าปะการังตุยเย่ได้ ต่อมาสืบเพิ่มเติมอีกว่าเฮ้ยแล้วอะไรในกันแดดที่มันทำให้ เกิดปะการังฟอกขาวล่ะ ในงานวิจัยเนี้ยเขาก็ได้ออกมา 2 ตัวหลักที่ทำให้น้องปะการังของเราตุยไปหมด คือตัวออกซิเบนโซนหรือว่าเบนโซฟีโนน3นะคะ แล้วก็ตัวที่ 2 คือออกทีโนเซตอันนี้คือเป็น 2 ตัวแรก 2 ตัวหลักเป็นตัวการสำคัญจะมีปัญหากับปะการังของเราตลอดคลิปนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วในปัจจุบันน่ะเขาก็มีการค้นพบเพิ่มเติมว่ามันก็มีกันแดดที่ชื่อว่าออกโทไคลีนแล้วก็มีตัวสารกันเสียอย่างบิวทิลพาราเบนที่สามารถทำให้เกิดการฟอกขาวของกันแดดได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีพูดเพิ่มเติมท้ายคลิปนะ ทีนี้นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามศึกษากันมาเรื่อยๆแหละ จนกระทั่งในปี 2016 เขาก็ได้วิจัยเพิ่มเติมแล้วก็เจอว่าตัวสารกันแดดมันไม่ใช่แค่ kill ปะการังโตเต็มวัยได้อย่างเดียวเท่านั้นนะ แต่มันยังสามารถ kill baby ปะการัง ถ้าจะให้เรียกตามศัพท์ที่เขาพูดในงานวิจัยนะ เขาจะเรียกว่า coral larvae แปลว่าสารกันแดดเนี่ยทำให้ปะการังทั้งมหาสมุทรมันจะตุยกันหมด แล้วพอปะการังตุย ปลาก็จะตุย นักท่องเที่ยวก็จะหาย ทะเลก็จะตาย สมดุลทางธรรมชาติก็ไปหมด แล้วคนแถวนั้นจะเอาอะไรกิน คือเรียกได้ว่ากับแค่ปะการังตาย ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต global มากๆ มันทำให้ 2 ปีถัดมาปี 2018 ทางฮาวายเขาก็ออกกฎหมายใหม่ที่ชื่อว่า Act 104 Act ที่เป็น ACT Act แบบ Action อะ Act 104 เป็นกฎหมายเลย ออกมาบอกว่าฮาวายจะแบนกันแดดที่มีออกซิเบนโซนและออกทิโนเซตไปเลย กันแดดใดที่ตรงตามกฎหมายนี้กฎ Act 104 เราจะเรียกกันแดดนั้นว่ากันแดด Reef Safe หรือว่ากันแดดที่เป็นมิตรต่อปะการังคำว่า Reef Safe ก็คือเป็นมิตรต่อปะการัง และเกิดกันแดด Reef Safe หรือว่า Reef Safe Sunscreen ขึ้นครั้งแรกของโลกในปี 2018 จากกฎหมาย Act 104 นี้นะคะ สิ่งที่คนอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของ Reef Safe นะ จริงๆแล้วว่า Reef Safe อ่ะมันอาจจะเป็นกฎหมายประจำฮาวาย แต่มันไม่ใช่คำทางกฎหมายที่เอาไปใช้กับทั่วโลกได้ Reef Safe เป็นกฎหมายแค่เฉพาะกับที่บางที่แต่กับที่อื่นคือมันไม่จำเป็นต้องขึ้นทะเบียน ไม่มีการบังคับจะทำหรือไม่ทำกันแดดที่เป็น Reef Safe ไม่ผิด แต่ว่าที่ฮาวาย ปาเลา Virgin Island Key West ฟลอริดาถือว่าเป็นเรื่องที่ห้ามแหกกฎนี้เด็ดขาด ทีนี้จาก Act 104 ของฮาวายสร้างแรงกระเพื่อมให้กับทั้งโลกไปเลย แล้วก็ทำให้เกิดเทรนด์ใหม่ของกันแดดขึ้นมา หรือว่า Reef Safe Sunscreen ขึ้นมา ในปี 2019 หลังจากที่ Act 104 ออกมาเนี่ย มีคนทำการวิจัยเพิ่มมากขึ้น อีกหนึ่งงานวิจัยที่มัน Impact มาก ๆ เลยเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วทุกปีเราจะพบว่ามีครีมกันแดดปริมาณ 14,000 ตันปนเปื้อนอยู่ในน้ำทะเลทั่วโลก โดยที่ต้นตอหลักๆ มาจากหนึ่งเลยการที่คนเรา wearing sunscreen หรือว่าพวกสกินแคร์อะไรอื่นๆต่างๆ ลงไปเล่นในน้ำทะเล แล้วก็เกิดจาก 2 น้ำเสียที่ไหลลงทะเลต่างๆ แล้วก็ 3 เกิดจากโลกร้อนแล้วก็มลพิษอื่นๆนะคะ ที่ทำให้ทะเลของเรามีปัญหา แล้วก็เจอว่าตัวออกซิเบนโซนจัดว่าเป็นส่วนผสมอยู่ในครีมกันแดดมากกว่า 3,500 ยี่ห้อทั่วโลก ซึ่งจากงานวิจัยนี้ที่แบบโอ้โห กันแดด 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 กันแดดเธอร้ายต่อทะเลและมหาสมุทรมาก เธอเป็นตัวบ่อนทำลายธรรมชาติของโลกเรา เขาก็เลยแบบอู้กันแดดทำไมมันทำร้ายทะเลอะไรเบอร์นี้ แล้วคือจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ตัวออกซิเบนโซนที่เขาหาข้อมูลมาได้ แต่อีก 3 ตัวที่รักบอกไปตอนเริ่มต้นอ่ะ octinoxate octocrylene butylparaben อ่ะไอ้พวกเนี้ยก็เป็นตัวที่ทำร้ายทะเลของเราได้มากๆ หลังจากที่มันมีข้อมูลนี้งานวิจัยในปี 2019 ออกมา บวกกับสิ่งที่ Hawaii action ไว้โหดเหลือเกินทำให้มันเริ่มเกิดทั้งข้อเท็จจริง แล้วก็เรื่องของการตลาดเกี่ยวกับ REEF SAFE มากขึ้น มันก็มีคนกลุ่มหนึ่งว่าแบบนี่มันเรื่องจริงปะเนี่ย กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบถ้าคนแบบในโลกสนใจขนาดเนี้ยกันแดด REEF SAFE ก็ขายได้ดิ ไอ้สองฝั่งเนี้ยมันก็จะเริ่มตีกันนิดๆพูดก็พูดนะ คือเรื่องเนี้ยมันก็ไม่ควรตีกันถูกไหมแต่ว่ากันแดดที่มันขายมาก่อนหน้าเนี้ยที่ใช้สารกันแดด4ตัวเนี้ยมันจะขายไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครซื้อของมันจะค้างสต็อกแล้วแบรนด์น่ะมันจะเจ๊ง ในขณะที่อีกฝั่งนึงอาจจะเป็นนายทุนที่สามารถผลิตกันแดดแบบ REEF SAFE ขึ้นมาได้ทันทีอ่ะเข้ามาตักตวงผลประโยชน์แล้วก็ได้เงินจากตรงนี้ก็ได้ ซึ่งถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดแต่ว่ามันมีคนได้ประโยชน์แล้วก็เสียประโยชน์นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมา ทีเนี้ยฝ่ายกันแดดเดิมมันก็เริ่มออกมาบอกว่า
เฮ้ย จริงๆนะ คือถ้าเรามานั่งไล่เช็คกันดูอะผลการ test นักวิจัยเขาทำกันมาทั้งหมด มันไม่ make sense ปะ over เกินไปปะ การทดสอบทั้งหมดทำในแลบไม่ได้ไปเช็คกันในทะเลนี่หว่า
ซึ่งฝั่งที่เขาก็บอกว่ามันใช่ยังไงซะกันแดดอะก็ต้องเป็นพิษกับปะการังแน่นอนอยู่แล้ว เขาก็เลยไป test เพิ่มเติมในปี 2022 ไป test หน้างานจริงๆเลยว่ากันแดดอะที่เจอในทะเลจริงๆ มันมีปริมาณเท่าไหร่กันแน่ ก็เจอว่าจริงๆแล้วจะมีปริมาณกันแดดที่เจอได้ในผิวน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ 1-10 ไมโครกรัมต่อลิตร ซึ่งถ้าให้เทียบเป็นหน่วยแบบที่มันแปลง่ายนะเขาแบบแจ้งข้อมูลมาว่าแปลง่ายแล้วนะ ก็คือจะมีปริมาณเท่ากับน้ำตาล 2 เกรนที่ลอยล่องอยู่ในอ่างอาบน้ำแบบ standard bathtub อะ1 เกรนมันเท่ากับ 64.799 มิลลิกรัม ถ้า 2 เกรนมันก็คือ 129.598 มิลลิกรัม ไอตัว standard bathtub มันคือปริมาณน้ำ 80 แกลลอน หรือว่า 302 ลิตร มันเท่ากับปริมาณ 129.598 มิลลิกรัม ต่อน้ำ 302 ลิตร แปลงให้เป็นมิลลิกรัมต่อลิตรเนี่ยมันจะได้เป็น 0.43 มิลลิกรัม แล้วพอแปลงเป็นไมโครกรัม มันเลยได้เป็น 430 ไมโครกรัมต่อลิตร ซึ่ง <laughs> ฝั่งที่เถียงก็หน้าชาไปเลยค่ะ เพราะว่าในผลการทดลองที่ test ในห้องแลบมันได้แค่แบบ 1-10 ไมโครกรัมต่อลิตรอะปะการังก็ตายเรียบเกลี้ยงขาวจั๊วฟอกขาวหมดแล้ว แต่เนี่ยมันมีปลาเข้าไปตั้งกี่เท่าอะ43 เท่า มันเยอะกว่าที่ test ในแลบอีก เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่จะบอกว่าการ test ในห้องแลบแล้วไม่ make sense อันนี้ไม่ใช่แหละ ทีนี้มาในเรื่องของธุรกิจกันแดดกันบ้างละจริงๆ ถ้าเรามาดูบนกลุ่มของสารกันแดดจริงๆอะมันคือสารกันแดดแบบเคมี แปลว่าถ้ายังใช้สารกันแดดแบบเคมีอยู่ มันก็จะทำให้ปะการังตายแต่ในทางกลับกันเรามีสารกันแดดที่เป็นแบบ physical อยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อกันแดดเคมีมันไม่ดีไปซะแล้วในตอนนั้นนะ เพราะฉะนั้นไอสิ่งที่มันจะต้องกลับขึ้นมาดีทันทีเลยอะมันคือกันแดดแบบ physical มันก็จะทำให้คนอะก็จะหันมาอวยกันแดดแบบ physical ว่าเฮ้ยมันดีนะ มันไม่ทำร้ายปะการังนะ จังหวะเนี้ยน้ำขึ้นให้รีบตักเรากันแดด physical รออะไรครับ ขายสิครับ ยุคแรก ๆ ตอนนั้นป่าวประกาศว่ากันแดดที่ดีต่อปะการัง คือกันแดด physical แล้วคำถามคือแล้วกันแดด physical มัน REEF SAFE จริงหรอคำตอบในปัจจุบันนี้นะคะ ต่อให้เป็นกันแดด physical ก็ไม่ได้ดีกับปะการังแบบ 100% ขนาดนั้นนักวิจัยหลายๆ คนเขาก็ออกมาบอกว่า on fact 100%จริงๆ แล้วไม่ได้มีอะไรชัดเจนหรอกว่ามันจะดีกับปะการัง 100%แบบจริงๆ ตัวกันแดด physical ถึงมันจะไม่สามารถพิสูจได้ว่าดีกว่าทั้ง 100%แต่มันก็ดีกว่ากันแดดแบบเคมี มันก็มีอีกจุดหนึ่งนะที่นะตอนนั้นยังไม่ได้แบบว่าหาคำตอบได้อย่างชัดเจนนะ คือการที่เราจะเปรียบเทียบว่าตัวสารกันแดด physical กับสารกันแดดเคมีอะไรที่มันดีแย่กับปะการังมากกว่า ไอ้ส่วนที่เหลือที่มันประกอบร่างขึ้นมาเป็นตัวครีมกันแดดอะมันไม่ได้มีแค่สารกันแดดไง มันก็อาจจะเป็นปัญหากับตัวปะการังก็ได้ทุกวันนี้ก็จะไม่ได้มีใครออกมา educate ในเวอร์ชันนั้นแล้วแหละแล้วสิ่งที่เขาศึกษากันมาเพิ่มเติมจากตอนนั้นจนมาถึงตอนนี้เขาก็ค้นพบว่ามันก็มีสารกันแดด physical บางตัวที่มันเทคโนโลยีเยอะๆ เช่น มีการทำนาโนให้มันเล็กมากๆ หรือว่าสารที่มันเคลือบตัวกันแดด physical บางอย่างที่มันช่วยลดความวอกลดความฝืดทำให้มันทาลื่นทาง่ายมากขึ้นนะมันก็สามารถเป็นพิษกับปะการังได้นะณตอนนี้จังหวะนี้fact แน่ๆ อย่างเดียวที่เราชัวร์ได้ก็คือว่าตัวกันแดดเคมี3ตัวนั้นกับบวก1 butylparaben คือเป็นพิษกับปะการังแน่ๆ ส่วน physical ขึ้นอยู่กับรูปแบบและเทคโนโลยีว่ามันจะดีหรือไม่ดีกับทะเลอะไรอย่างไง ซึ่งก็ยังมีการศึกษาแล้วก็การหาคำตอบเพิ่มเติมนะ ฟังมาถึงตรงนี้มันก็จะรู้สึกว่าเออทีแรกอะ่ะก็จะดูจะเลือกกันแดด REEF SAFE ได้ง่ายๆใช่ไหม พอเราเข้าใจ fact จริงๆ มากขึ้นว่ามันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกเยอะ แล้วคำถามคือ แล้วถ้าเราอยากจะรักทะเล เราอยากจะ save น้องปะการัง แต่ฉันก็อยากจะแบบ snorkel ไงเออแล้วเราจะทำยังไงให้ปะการังปลอดภัยแล้วผิวเราก็ดีด้วย อันดับแรกเลยนะเราก็ยังแนะนำว่าก็เลือกกันแดดที่มีคำว่า REEF SAFE ก็เป็น choice ที่ดีที่สุดนั่นแหละ สารกันแดดตัวไหนจะเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมที่สุดนะตอนนี้นะ คือถ้าเทียบกันระหว่าง Physical Sunscreen ไทเทเนียมไดออกไซด์กับ zinc dioxide ตัวที่ดีมากกว่าก็จะเป็นตัว zinc oxide นะคะ ส่วนไทเทเนียมไดออกไซด์เขาก็มีการศึกษาข้อมูลแหละ แล้วก็เจอว่าถ้ากันแดดอะมันใส่ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่แบบเยอะจนเกินไป มันก็อาจจะมีปัญหาว่าเป็นพิษต่อทะเลได้นะคะ ถามว่าจะเลือกเป็นแบรนด์ไหนดี จริงๆอ่ะเราก็ไปหาข้อมูลมาให้นะ The Standard นำมาอยู่ 5 แบรนด์ ซึ่ง 5 แบรนด์เนี้ยจะเป็นแบรนด์ที่เป็น SPF 50 แบรนด์หนึ่งแล้วก็ที่เหลือจะเป็น SPF 30 สิ่งที่จะบอกก็คือว่าข้อแรกอ่ะเราเลือกกันแดดที่ safe กับปะการังไปแล้วใช่ปะข้อ 2 เราก็ต้องมาเลือกกันแดดที่ safe กับผิวหนังของเราบ้าง รักโลกด้วย แล้วก็รักผิวด้วย เวลาที่เราจะเลือกกันแดดไปลงน้ำทะเล เราควรจะเลือกให้ SPF 50 บวก PA 4 บวก แล้วก็เป็น water resistant นะคะ at least หรือว่าถ้าเป็น very water resistant ได้ก็จะดีมาก ๆ เลยก็คือว่าความสามารถในการกันน้ำของกันแดดอะถ้า water resistant อยู่ที่ 40 นาที ถ้า very water resistant อยู่ที่ 80 นาทีนะคะ จากแบรนด์ของ The Standard ที่รักบอกไปอะว่าเขาแนะนำมากันแดดไทยตัวไหนที่เป็น REEF SAFE บ้างอะมันเป็น 30 บวกไป 4 แบรนด์ละ เหลืออยู่แบรนด์เดียวเองที่เป็น 50 แล้วก็ PA เขาอาจจะแค่ 3 บวกนะคะ ถึงแม้ว่าตัวสเปคเขาอะมันอาจจะไม่ได้perfect อย่างที่รักบอกไว้ อาจจะไม่ได้กันน้ำ PA อาจจะไม่ได้ครบ 4 บวกอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ปะการังตายค่อนข้างยากแล้วล่ะ ค่อนข้าง safe สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วสำหรับแบรนด์นี้นะ คือต้องบอกว่าการที่จะทำกันแดดแบบ safe reef ได้มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ ฟิลเตอร์กันแดดอะหรือว่าตัวสารกันแดดอะมันก็ต้องเลิศถูกปะไหนจะสูตร ไหนจะฟิล์ม ไหนจะปริมาณสารกันแดดอะไรต่างๆ นอกจาก balance เรื่องสูตรยังไม่พอยังต้อง balance เรื่องปะการังอีกอะเอาว่าเราจะไม่ติไม่อะไรเลยชื่นชมอย่างเดียวว่ายอมยอมเขาเถอะ อีกสิ่งหนึ่งอะที่สามารถทำได้และควรทำเลยก็คือ พวกเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวอะก็เป็นอะไรที่มัน the best จริง ๆ จะทำคอนเทนต์ใส่บิกินี่อะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปก็ได้ เราถ่ายรูปเสร็จเราจะเล่นน้ำจริง ๆ จังๆอะเออเราแนะนำนะให้แต่งตัวแบบคุณแม่โอปอที่เขาไปทะเลกับครอบครัวเขาอะที่เราเห็นว่าเขาแบบปิดเป็นไอ้โม่งเลยตั้งแต่หัวจรดเท้าอะคืออันเนี้ยเราว่ารักโลกด้วย แล้วก็รักผิวแบบสุดๆไปเลยนะ ชุดแขนยาวที่มันมีค่า UPF มันกันแดดได้ดีกว่ามากๆเลยนะ เพราะว่าการที่จะป้องกันแดดเผาคือการไม่โดนแดดไง แต่ว่าจะดียิ่งกว่าถ้าเราทำคู่กันก็คือทากันแดดด้วยและใส่สิ่งนี้ด้วย มันก็จะป้องกันได้มากกว่านะคะ ทีนี้หลังจากที่เราลงไปเล่นน้ำจุ่มน้ำ anyway เราจะไม่มีคิวลงน้ำอีกแล้วรักแนะนำนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการดูแลผิวละ ก็คือถ้าอาบน้ำได้เลย ก็รีบๆอาบไปค่ะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่อง sunburn อะไรต่างๆ เจ็บๆคันๆ อะไรที่มันจะเกิดขึ้นเวลาที่เราไปเล่นน้ำทะเล พอเราอาบน้ำอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บความเย็นอะไรต่างๆ มันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องผิวอักเสบอาบน้ำเสร็จอย่าลืมทาครีมกันแดดทา skincare อีกทีนะคะสำหรับเรื่องของการทากันแดดเพื่อการลงดำน้ำแล้วก็ save ปะการังเทคนิคอะมันก็จะง่ายๆ easy ประมาณเนี้ยแหละ มีอันนึงที่อยากจะฝากเลยก็คือว่าอย่าสับสนระหว่างกันแดดลงทะเล กับกันแดดที่ไม่ลงทะเล แล้วก็กันแดดที่จะเข้าอุทยานนะคะ ถ้าเราไม่คิดจะจุ่มทะเลเลย เราไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกกันแดดแบบ REEF SAFE ก็ได้นะคะ แต่ว่าเน้นเลือกให้มันได้ SPF 50บวก PA 4บวก แล้วก็ถ้า water resistant ได้ก็ดี water resistant น่ะ มันก็จะทำให้เราอ่ะอาจจะไม่ต้องเติมระหว่างวันแบบบ่อยมากก็ได้ แต่ถ้าสมมติโอ้มันทนเหนียวไม่ไหวอย่างเงี้ย เลือกแบบธรรมดาหรือว่าจะเลือกแบบเคมีอ่ะ it's okay ได้ แต่ว่าคึบไว้ในใจนะว่าเราจะไม่ลงน้ำ ถ้าเราจะลงทะเลคิดว่าอุ้ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใจ ก็แนะนำว่าให้เลือกกันแดดแบบ REEF SAFE แบบที่รักแนะนำมาดี very good the best practice ที่ควรทำนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการเลือกกันแดด REEF SAFE อะมันอาจจะไม่พอสำหรับการที่เราอะจะไปเที่ยวในอุทยานแห่งชาติทางทะเล ด้วยความที่อุทยานแห่งชาติทางทะเล ไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศไทย หรือว่าเป็นต่างประเทศเอง เขาก็จะมีกฎที่แบบ strict ไม่ได้เหมือนกันในแต่ละที่ เหมือนเขากำหนดให้ง่าย ๆ ว่าถ้าเป็นแบรนด์นี้ยี่ห้อเนี้ยสามารถเอาเข้าไปอุทยานได้ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็คือทิ้งหมดเช็คสถานที่นิดนึงว่าเขา need กันแดดอะไรเป็นพิเศษไหม คือบางทีอะกันแดดที่เราซื้อไปอะเราก็หาข้อมูลมาอย่างดีแหละ มันปลอดภัยกับปะการังนะแต่ถ้าเจ้าหน้าที่เขาไม่เล่นด้วยอะกันแดดนั้นก็ต้องทิ้งอยู่ดีนะจ๊ะ สุดท้ายเลยฟังมาถึงตรงนี้แล้วก่อนจะจบก็อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าเถียงกัน โห กันแดดมันจะช่วยทะเลได้สักเท่าไหร่กันทำไมไม่เอาเวลาไปนั่งลดน้ำมันรั่วในทะเลที่ทำให้นกตัวดำปี๋ไปหมดแล้ว ไม่นั่งลดไมโครพลาสติกล่ะ ไม่จัดการเรื่องโรงงานอุตสาหกรรมที่ทำให้เกิดโลกร้อนแล้วทะเลแบบอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วปะการังตายแหละมานั่งแบบให้คนทั่วไปใช้กันแดดยากๆกันทำไม คือรักมั่นใจว่าจะต้องมีคนคิดแบบนี้แหละ จะเถียงกันไปทำไม เราก็อาศัยอยู่บนโลกเดียวกันถูกไหม ปัญหาของโลกชาวโลกก็ต้องเป็นคนจัดการ เราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้ไปเลย ไม่ต้องบ่นไม่ต้องรออะไรทรายสกอตเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะ คือเขาก็สอนให้คนอื่นนะเริ่มจากอะไรง่ายๆ อย่างการไม่ใช้หลอดพลาสติก ใช้ถุงผ้าอะไรแบบนี้ถ้ามันเริ่มต้นจากที่ตัวเราเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะคะ สุดท้ายเลยรักโลกแล้วก็อย่าลืมรักผิวด้วยนะคะ มะเร็งผิวหนังฝ้าจากแดดมันอันตรายจริง ๆ แล้วก็หวังว่าคลิปในวันนี้นะคะ จะทำให้ทุกคน get เกี่ยวกับเรื่องกันแดด REEF SAFE มากขึ้น แล้วก็รักผิวด้วยรักโลกด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่องรักไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีSuper Thanks แล้วอย่าลืม support ผู้หญิงคนนี้ในการหาข้อมูลดีๆ มาให้ทุกคนฟังนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ